สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมของสวยๆกันดีกว่าใช่ไหม วันนี้น้องจะโรตีจะให้ดูไซส์ใหญ่นะคะ ที่น้องมีสต็อกพร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะคะ เดี๋ยวน้องบอกแค่ราคากับขนาดไปนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ขนาด 12 มิลนะคะ 12 ถึง 13 มิลนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าตัวไหนที่ขนาดใหญ่กว่าปกติเดี๋ยวน้องแจ้งนะคะ ไซส์ใหญ่ไฟกระพริบใช่ไหม ตัวนี้เขาเรียกว่าไหม5สีค่ะ ไหม5สีพิรุณนะ บางคนก็เรียกแบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นเกรด AA เลยค่ะ ไซส์ 12 มิล น้องจัดโปรที่ 3,500 บาทนะคะ โปรโมชั่นของที่ร้านนะคะ ส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวลองสอบถามเข้ามาอีกทีหนึ่งโอเค 3,500 บาทนะคะ นี่เลย ไหมทอง ไหมแน่นๆ ไซส์ 12 มิลนะคะ จัดโปรที่ 4,500 บาทเลยค่ะ ตอนนี้น้องมีอยู่ 2 ชิ้นเนาะนี่เลย นี่ไหมแน่น ไหมแน่น ไหมเต็ม หินแท้ทุกชิ้นเลยนะคะ 4,500 บาทนะคะสำหรับเกรดนี้ โอเค แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งไซส์ 12 มิล ชิ้นนี้น้องจัดโปรให้ 2,500 บาทค่ะ นี่ก็อาจจะติดหมอกแต่ถามว่าไหมชัดไหม ไหมชัดไหมเต็มเลยนะคะโอเค ต่อไปไหมฟ้านะคะ หรือไหมฟ้าพิรุณใช่ไหม อันนี้จะเป็นเกรดใสนะ เกรดใสไซส์ 12 มิลน้องจัดโปรอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทพร้อมส่งฟรี แล้วก็มีอีกเกรดหนึ่งก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นสีแบบออกน้ำเงินทึบๆเลยแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกัน สีเข้มกับสีอ่อนเนาะ ไซส์ 12 มิลน้องก็ให้ราคาโปรเท่ากันนะคะ 1,800 บาทค่ะ Super Seven ใช่ไหม เส้นนี้จะออกประมาณ 12 ถึง 13 มิลนะคะ รุ่นนี้จัดโปรให้ 3,000 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีเลย Super Seven แต่ถ้าเป็นนี่ไซส์ 11 มิล รุ่นนี้จัดโปรให้ 2,500 นะคะ 11 มิล 2,500 บาท แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น 12 ถึง 13 มิลแบบนี้ 3,000 นะคะ ตัวนี้เลย อันนี้ไหมนาคหรือไหมนาคจักรพรรดิ อันนี้ไหมชัดไหมเต็มเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมาก ไซส์ประมาณ 11.5 นะคะ ถึง 12 มิล ก็จัดโปรให้ 2,500 บาทค่ะ แล้วก็อีกเกรดหนึ่งนี่เลยค่ะ ไซส์ 13 มิลนี่เลยค่ะ ไหมแบบให้ดูชัดๆ เกรดใสนะ ไหมแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้จัดโปรให้ 2,800 บาทค่ะ เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหญ่ๆ มีคนถามเรื่องหินหยกมา เหลือชิ้นเดียวนะคะ ไซส์ 14 มิลนะคะ อันนี้เป็นหยกเขียวพม่าเกรด A เลยค่ะ ไม่ผ่านการเผาหรือการทำสีฉีดสีเลยนะคะ สีแบบธรรมชาติเลยค่ะ 14 มิลจัดโปรให้ 1,500 บาทนะคะ สตรอเบอรี่ควอตซ์นี่เลยค่ะ สตรอเบอรี่ควอตซ์เกรด A เลยค่ะ 12 มิล 1,500 บาทค่ะ ลองสอบถามน้องเข้ามาว่ามีของอยู่ไหมหรือ สอบถามราคาได้อีกทีหนึ่ง สามารถวัดรอบแขนมาได้เลยนะคะ น้องทำให้ได้ฟรีเลยค่ะ จะได้ใส่พอดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นหิน sunstone นี่เลยค่ะ sunstone 4 piece sunstone ไซส์ 12 มิล จัดโปรให้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทพร้อมส่งฟรีเลย นี่ยังอยู่ยังมีอยู่นะ ไซส์ 12 มิลเหมือนกันสำหรับ amethyst ติดปวกนะคะ นี่เลยค่ะ ปวกก็ขึ้นชัดแบบนี้เลย ไซส์ 12 มิลจัดโปรให้ 800 บาทนะคะ นี่ที่มาใหม่ใช่ไหม ทัวมารีน ไซส์ 12 มิลสวยมาก สีชมพูสวยเลยค่ะ 1,800 บาทนะคะ ก็ Blue Red Agate นี่ Blue Red Agate ไซส์ 12 มิล จัดโปรที่ 1,000 บาทเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ บอสวานา agate ใช่ไหม ลายสวยเกรด A เลยค่ะ 12 มิลน้องจัดโปรให้ 1,200 บาทใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น 14 ให้ 1,500 บาทเลย 14 อันนี้ 14 มิลนะ ใหญ่มาก สวย สวยเหมือนกันเนี่ย 14 มิลก็ใส่แบบสวยๆ 14 มิล 1,500 บาทค่ะ แล้วก็ Golden Tiger Eye เนาะ ใครชอบหินตระกูล Tiger Eye ก็สีนี้ได้ 12 มิลน้องจัดโปรให้ 700 นะคะ 700 บาท พร้อมส่งฟรีเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรุ่น 700 บ้างนี่ อันนี้ก็ Red Jasper นะคะ 12 มิลเช่นกัน ก็ให้ 700 บาทเหมือนกัน โปรโมชั่น 700 บาท แล้วก็หินโกเมนหรือ garnet นี่เลยค่ะ เกรดถือว่าเกรดสวยเลย 12 มิลก็จัดโปรให้ 700 เหมือนกันนะคะ 700 บาท เดี๋ยวเราดูว่ามีอันไหนที่เป็น 700 อีก อันนี้ก็ได้ค่ะ Citrine ตัวนี้เดี๋ยวให้โปร 700 เช่นกันค่ะ นี่เลยค่ะ ไซส์ 12 นะ 12 มิลเนาะ แต่ถ้าเป็น amethyst เกรดนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน อาจจะติดด่างนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นรอยแตกนะคะ เป็นเนื้อหินเขาจะสีประมาณนี้เลย ตัวนี้ 400 บาทนะคะ 12 มิล 400 บาท ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ตัวนี้ 12 มิลจัดโปรให้ 600 บาทนะคะ นี่เลยสีเขาจะประมาณนี้ 600 บาท แล้วก็มีไหมเขียว ให้ดูชัดๆหน่อย ไหมเขียวไซส์ 12 มิลนะคะ ไหมเขียวไซส์ 12 มิล โปร 800 ค่ะ สามารถก๊อปรูปแล้วก็สอบถามน้องโรตีอีกทีหนึ่งได้เนาะ แล้วก็อความารีนเนาะไซส์ 12 ตัวนี้ไซส์ 12 มิลเนี่ย สีฟ้าสวยเลย น้องจัดโปรให้ 800 นะคะ 800 บาทเลยค่ะ อ๋อ อันนี้มาใหม่เช่นกัน 12 มิลเนาะ เนื้อเขาสวยนะ มาใหม่ เขาเรียกว่าหยกน้ำผึ้ง เกรด A เกรดสวยเลยค่ะ หยกน้ำผึ้งสีสวยมาก ไซส์ 12 เดี๋ยวน้องจัดโปรให้ เดี๋ยวคิดไปที่ 700 บาทนะคะ นี่เลย 700 บาท ไหม 5 สีไหมไหม 5 สีไซส์ 12 มิล เกรดนี้จัดโปรให้ 2,000 นะคะ ไหม 5 สีไซส์ 12 มิล ไหมชัด ไหมเรียงเลยค่ะ 2,000 บาทค่ะ เซเรไน ไซส์ 12 มิล เดี๋ยวจัดโปรให้ 1,000 บาทเลยค่ะ นี่ เนื้อสวยมาก เซเรไนเนาะ นี่ค่ะ สวย ใครดูแวบๆ บางคนอาจจะคิดว่าเหมือน moonstone อะไรเงี้ย แต่เนื้อหินเขาจะคล้ายๆกับแคลไซต์เลยค่ะ สวยมากนี่เลยค่ะ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็หินนางฟ้าใช่ไหม นี่เลยสวยมาก Blue Angel สวย อันนี้ก็จัดโปรให้ 1,000 บาทค่ะ 12 มิลเนาะ นี่ซุปเปอร์ เหลือชิ้นเดียวแล้วนะซุปเปอร์ 23 นะคะ แร่น้ำตาลชัดเหมือนกัน นี่ ไซส์ 12 มิลนะคะ ตัวนี้จัดโปรให้ 2,000 บาทค่ะ เหลือชิ้นเดียวแล้วนะ ใครก็รีบจับจองนะ เพราะช่วงนี้น้องสั่งไม่ได้เลย ตอนนี้ของไม่มีจริงๆ มี ทั้งร้านน้องมีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะเนี่ย ตอนนี้ ใครเจ้าของมารับด่วนใช่ไหม สวยสวยสวย อันนี้ยอมรับสวยมาก Rose Quartz มาดากัสการ์เลยจ้า 12 มิล ตัวนี้จัดโปรให้ 1,000 บาทนะคะ จริงๆเขาก็จะออกแบบชมพูอย่างนี้เลยค่ะ นี่บางทีโดนแสงก็เลยดูสีจืดไป แต่ที่จริงเขาออกชมพูแบบนี้เลยค่ะ โอเค ตัวนี้เฮมาทอยใช่ไหม เฮมาทอยสี two-tone นะคะ ไซส์ 12 มิลค่ะ น้องโรตีให้โปรที่ 1,500 บาทค่ะ นี่เลย สวยมาก เกรดสวยเลยค่ะ เนื้อใสเกรดสวย หินแท้ทั้งหมด 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูโป่งขาม โป่งขามสีไซส์ใหญ่ ปกติไม่ค่อยได้ไซส์ใหญ่มาใช่ไหม เดี๋ยวตัวนี้คิดไป ปกติอะไซส์10 มิลจะอยู่ที่ 1,200 อันนี้ก็เดี๋ยวคิด 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาท ชอบลืมราคาตลอด อันนี้เส้นนี้จะไซส์ 12 มิล แต่เส้นนี้ 13 มิล แต่น้องให้เท่ากัน 1,800 บาท การขึ้นควอตซ์สวยมาก ถือว่าเป็นหินโป่งขามเกรด A เลยค่ะ นี่ค่ะ การขึ้นควอตซ์เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย นี่ 1,800 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีค่ะ สวยแน่นอน สวยแน่นอน อันนี้ก็ซุปเปอร์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกซุปเปอร์น้องมีหลายชิ้นเหมือนกัน อันนี้เกรดนี้ไซส์ประมาณ 12 มิล 3,000 นะคะ พี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ ไหมทองตอนเนี้ยถ้าเนี่ยเกรดสวยจริงๆจะเหลือแค่ 2 ชิ้น แล้วเดี๋ยวจะมีไซส์ 8 มิลเข้ามาใหม่ค่ะ แล้วก็ทั้งล็อตอาจจะมีแค่นั้นจริงๆ หาของลำบากมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างสูงและเกรดสวยๆก็เริ่มหายากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครรับก็รีบบอกมาได้เลยนะ รีบจับจองด่วนใช่ไหม สนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามานะคะก๊อปรูปก็ได้ค่ะ แล้วก็ทักมาที่โรตีเฮงเฮงหรือในเพจก็ได้ค่ะ เครื่องประดับหินมงคล หรือจะทักมาในที่ไลน์แอดก็ได้นะคะ อย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะคะไลน์แอดนะคะ ใส่ตัวแอด777 ตัว I ตัว M ตัว S ตัว A ตัว K นะคะ ทักมาได้เลยหรือว่าเดี๋ยวดูรายละเอียดใต้โพสต์อีกทีหนึ่ง คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนเลยนะคะ